เอาหน่อยเว้ยทุกคน
สู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
บอยคึกหน่อยน้อง
พี่เมฆผมโดนงัดว่ะช่วยดิ
สู้
เออคึกไป
แอริกา
ซ้ายก่อน เคลียร์กลางเสร็จเข้าแล้วค่อยเข้าไปคุมขวา
อืมสามตัว
เยซูของกลางนะ
เที่ยวไวอีกแล้ว
ไม่เหมือนแพทนั้นอีกแล้วว่ะที่มาถึงเคลียร์กลางสามนี่ ไม่เคลียร์สาม
แม่พี่ต้อง
ต้องขวาไป ไอ้ปาล์มพี่มา
กดผม
ใส่มันดิ
เอ๊ะได้ได้โอ้ย
เมดมัน
เอ้ย
เป็นซี
เอ้ย
สี่เหรอ
เจ็บมากเจ็บมากจะตาย ไม่ได้ดูอ่ะปาล์ม
ซีอยู่กลาง
2 นาทีแหละ2 นาที3 2 นาที 40
เฮ้ยลงมันหายด้วยเกมระวังนะ
พี่ช่วยเคลียร์ได้
เฮ้ยเฮียดีนะขอบโดนไอ้เฮียนั่น บนสองบนสอง
เกมคิกซี่เคลียร์แล้วนะ
เอาขวาเข้าได้ไหมเนี่ย
ผมเข้าก่อน
บนมันเคลียร์ก่อนเลย บนหายนะ
คิกซี่ขึ้นนะ
ป่าจบไหนจบบนเหรอ
อ๋อจบแล้วด้วย
หนีไป
ต้องมาช่วยผมเคลียร์เฮ้ยระวังแล้ว
ผีเจ็บครึ่งหลอดผีเจ็บครึ่งหลอด
เยอะมากเยอะมาก
เฮ้ยผมรอดักอันนี้ขากลับนะพี่
เออฉี่ได้ฉี่ได้ฉี่ไม่มีฟิกด้วย
เอาเลยน้องไม่มีเฮียอะไรให้หนีแล้ว
เกมมันขึ้นเหรอ
เดินบนเลยพี่
เล่นมังกรได้เล่นมังกรได้กูมารอกูเล่นก่อนบอยบอยรอกูเล่นก่อน
แทงนั่นแหละปาล์ม
มีคิกซี่เหรอ
เดินเดินไล่เดินไล่เลยพี่เดินไล่เลยยังไงก็ไหว
ผมออกผมออก
กูจับปลาไปกูจับปลาไว้
ปลาแตก
เออกูไม่ไหวแล้ว
พี่
สู้สู้สู้
ได้ได้ได้หอกหอกหอกน้ำร่องหอกน้ำร่องหอกโดนหอกโดน เออ
ไม่มีเสียงเหรอ
เอามังกรไอ้
มังกรพี่มังกรหน่อยมังกรหน่อย
เจ็บมากไอ้การเจ็บมากช่วยต้องช่วย
คนละไม้คนละมือ
สวย
หายนะไว้ฉี่อะลองโดนดักนะ
เปิดมาสวยแล้วนะเว้ยพยายามไปโยนความได้เปรียบกลับให้เขานะ
ลองฉี่ดักนะ โอเคฉี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยยังอีกเว็บนึงค่อยดีไป รอมันหายนะระวัง
ฉี่หายยาวฉี่หายยาวฉี่หายยาว
ระวังซ้ายมือเกมกูต้องเปิด
ขวาฝั่งขวาน่ากลัวสัตว์เลย
ฉี่อยู่นี่ฉี่อยู่นี่ฉี่อยู่นี่
มาด้าน
ลงหัว
จะสู้ใครอะ ตัวเล็กตัวเล็ก
เขียนตีละ กูหลบยกได้โอ้โหเฮ้ย ยกไปแล้วนะยกไปแล้วนะ ไอ้เฉียนตีไปแล้วด้วย
เดี๋ยวผมหาจังหวะครับ
โอ้มันเห็นมึงว่ะ
เคลียร์กลางนะเว้ย
ไอ้สุบบน
งั้นผมรับล่างเลยนะ
เลยรับเลยรับเลยรับเลย
ล่างต่อ
มันไม่มีอะไรฆ่ามึงได้ละมันตีมาละ
พี่ซี่ไปไหนวะ
ล่างทีล่างล่าสุด
ที่หายอ่ะเงียบเงียบมันนานแล้ว
ล่างล่าง
ซี่ล่างพี่มันไปฆ่าผมมา
บนสองสามตัว
เฮ้ย
อืมไม่ถึง
กลางสองพี่ เขียนตีแล้ว
เอ้ยมารับกูวะ
ไอ้เหี้ย
กูรับได้กูรับได้บอย
เฮ้ยพี่กำลังไป
มันสั่งแล้วนะ
เฮ้ยกูจ่ายได้เยอะมากเลยเล่นหน่อยดิ สวย
ตายตายตาย
คนคืนเลยล้านกูอาจแตก
4 นาที4 นาที
บนสองตัวแล้วเว้ย
พี่มาว่ะ
โอ้ยสูงก็อยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยฟิกยก
ยก ล่างกูไม่แตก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 
ช่วยได้ช่วยได้
เชียนตีแล้วเชียนตีแล้ว
เอาดีกัน
ทางซ้ายเขาได้ผมรักกัน
ใบโผล่อะ
เริ่มกรุ๊ปแล้วนะเว้ย4 นาทีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมซ้อมนะ
พิกซี่ไปไหนไม่รู้อ่ะ
อืม
หมดอยู่บนเหรอ
กูอยากมุดว่ะกล้ารับกลางให้หน่อยได้ปะ
ได้ได้พี่
พี่ระวังสุดนะพี่ผม มันซูมอยู่หน้าป้อม
ไปอยู่เนี่ย ไปเพิ่งเอาบูไปไปเพิ่งเอาบูไป
นี่มันงานว่าว
ไปน่าจะเข้ากลางนะ
เฮ้ยโดเดียวสุด
เรารับกลางเรารับกลาง
อย่าหายาว
ไอ้สุดมันเจ็บนะเว้ยสุดมันเจ็บนะ
อย่าหายาวยังไม่โผล่
ไปเดิน
โดเดียวสุดโดเดียวสุด
เฮ้ยมาดำหุบเอ้ย
เอ้ ย
ไม่ล้างกูไม่ล้างกูไม่ล้างกูไม่ล้าง
มีโดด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  สวยสวย
สวย
ใบมาใบมา
ไปไปมาไปมาไปมาผมมีโดด
กำลังไปพี่กำลังไป
เล่นเล่นได้นะ
รอจังหวะ
เจ็บว่ะ
พวกทำโดอ่ะ
เฮ้ยไม่โดน
ไอ้ผมเคลียร์กลางไปดีกว่าพี่เคลียร์บนไปเลย
เราได้มังกรนะเนี่ยน่าจะเอา ที่อยู่บน
ตายแล้วมึงอ่ะโอ้ไปมาไปมา
พี่
เอาก่อนบ้างอะ
ตอนนึงวันพี่
กูเล่นไม่ได้นะก้า
กำลังปล่อยเลยพี่แตกแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วปล่อยเลย
ลองเจอนะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายปะวะเอาจริง
ตายตายไม่มีแข่งไม่มีแข่งไม่มีแข่ง ยังไงก็ตาย
มังกรเลยพี่
Dragon has been
เคลียร์กลางเลยน้อง
คิกซี่เหลือแข่งนะคิกซี่แข่งได้แล้วนะ
ไปคิกเซียตีได้พี่มันไม่โดนผมได้พี่เล่นบนไปเลย
ไปกลางให้ป่ะที่อ่ะเราป้อม
มันไม่
ตาย
ไม่ได้ไปแล้วมันไม่ได้ไปด้วย
ถึงให้พังเลยพี่คิกเซีย โอ้บอลนั่งอยู่นี่ได้บนตีเลย
Team tower has been destroyed.
ถ้าตัวเล็กเกม พาเข้าเอาซ้ายหน่อย
อยู่ในเนี้ยบูจะขึ้นมาบูมาบูปะ
20วิมีล้าง
บายอยู่เนี่ยกูจับบายได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มีหอกเลย
ดูอยู่อ่ะตาม
หอกน้ำร่องหอกน้ำร่อง ไปสู่กลาง
ได้พี่ฟิกแล้วฟิกแล้วฉี่ฟิกแล้ว
เฮ้ยห้านะพี่ เฮ้ยแต่เราว่าห้าว่ะ
ใช่ไหม
โป๊กอยู่อ่ะ มันฝัง
เฮ้ยมาน้ำฝั่งแล้วมาน้ำฝั่งแล้ว
เฮ้ยเย็ดที่แม่งฝังผม
อ่ะรับอยู่รับอยู่รับอยู่
เอ็นหนึ่ง
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
รับอยู่รับ
สลับปะ
ล่างว่ะเรามีเว็บข้างนะเว้ยบนก็มีล่างก็มี
ระวังระวังเฮ้ยชิบหายแล้ว
เออ
บนลง
หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
อ๋อกูต้องรับกลางกูต้องรับกลาง
แล้วสวยเนี่ยต้องช่วยกูรับร่างว่ะเวฟไม่อีกเวฟหนึ่ง
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ช่วยได้ด้วยเหมือนกัน
ปิดไปปิดได้นะพี่เอาปิดได้นะ
ไม่ได้อ่ะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก่อนดิ
ผมหล่อนเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่มีฝั่งไม่มีฝั่งเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนเอา
อยู่กลางวะ
เอาไปดั้มเจอตัว
ไอ้เหี้ยนี่ก่อนเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
ผมช้าไป
สวยสวย
เอาล่างนะปะวะ
เว็บกลางเว็บกลางเว็บกลางบนก็แตกว่ะ
ผมเดินมั่วเสร็จแล้วไม่รู้จะไปไหนเมื่อกี้นี้
น่าจะขึ้นบนนะเมื่อกี้กูเล่นกันก่อนไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นแหละปล่อยไป กูไม่กันนะกูจะตาย
เอลสูเจ็บ เจ็บมาก
ตาย
ซิกซี่น่าจะเติมนะข้างล่าง
แต่กล้า
ไม่ตั้งเฮ้ย ช่วยล้างได้
อยู่นี่
ไอพี่
กล้าไม่ได้นะ
เดินเข้าฟาร์มมาดิ
พวกบูม
อยู่นี่
ออกเลยออกเลยพี่
มาบ้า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 ขอให้มันติว่าวด้วยติว่าวด้วยติว่าวด้วย กูแรกกล้ามาหมดเลยเอาให้หมดเลยหมดแล้วหมดแล้วโอ้ย
ไม่ได้ดิพี่ได้ตัวหนึ่งอะถ้าผมยังตีได้อยู่นะผมไปอันตีเลยล่างมาก่อน
เกม
เออเรา
ตายปะวะ
ติด
กูต้องไปรับบนนะ
บนเข้าเว็บหนึ่งพี่
เกมงั้นเราลึกไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าหาทำ
เดี๋ยวกูกลับไปคุมซ้ายให้คุมขวาให้
เอสุยล่างพี่
กลางกลางกลาง
กลางตัวมัน
ไปไปกลางกลาง
เดี๋ยวว่าเฮียโลมันไม่โผล่อะ
กูรับได้กูรับได้
ไอ้เหี้ยเราได้นานขนาดนั้นไว้กูงง
เอาไงบอย
อีกกี้ก่อนผมนะเว้ย
ต่อเวฟ
ไอ้ตีไอ้ป่ามันตีมังกรอยู่ป่ามันตีมังกรอยู่
ปิดดิพี่ปิด
ถล่มซ้ายป่ะซิกซี่ซ้ายวะ
เอสุอยู่ขวา
ปิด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 เราห้าเราห้าเราห้าเล่นเลยเล่นเลย
มาด้ามฝั่ง
เฮ้ยกูไปซิกซี่ดูดิ
ไอ้กูจับกูจับปลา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 
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงไอ้นี่มัน เข้า
กูตีอยู่กูตีอยู่
ตายตายตาย
ปาดได้ปาดได้
หอกโดนหอกโดน
หลังแม่งแบบเอาหมดอ่ะ ลองโดนยกนะพี่สวย
ตีไทยตีไทย
สวยสวยไอ้บอดัมบอดัมบอดัมพี่ระวัง
โดนล้าน ไม่ออกได้เนี่ย
รับเกมได้ป่ะพี่
เฮ้ยตีแรกได้อยู่นะพี่อยาก
รอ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 พี่โอ้ยไม่ออก
พี่
โอ้ยเหี้ย
ก็เฮียสูบมาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวได้ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไปเซ็ตรอกลางนะพี่เดี๋ยวกลางแตก
เหี้ยเว้ยเลือดกู ได้แล้วมั้ง
เคลียร์ก่อนก็ได้พี่วนสองเลย
เปิดซ้ายให้ปะ
เข้าแล้วพี่
ข้างล่างอะเลนใครวะ
ก็
ผม
รับหน่อยพี่รับหน่อยรับหน่อยล่างรับหน่อย
เจมส์
มาอยู่
เดี๋ยวสู่อยู่กลาง
กูเรียนคีไว้ เอ้ย มีออบเจกต์
ไป
ระวังคิกซี่นะเว้ย
เช็คกูเช็คให้
ขวาไม่ได้โผล่นะ
ดูกลางให้กูนะ
มีคนเคลียร์กลาง
เฮ้ย
เยอะนะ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 
ด้วยแล้วขวาเยอะนะ
ไปงานแล้วเฮ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยมันโผล่แล้วนะเว้ย
อยู่นี่อยู่นี่คิกซี่กับป่ามันอยู่นี่คิกซี่กับป่ามันอยู่นี่
เอา
เฮ้ยผมได้บอลฟรี
ตาย ไม่ตายเหรอ
สุด
ตาย
เพื่อนตอนก็
ไม่มีทาง ค่อยมา
เฮ้ยเราดักได้ปะ
เอาดิเอาดิ
ได้ดิมันเจ็บอ่ะ
ไอพี่มาบนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่สองตัวอยู่นี่สองตัว วิ่งอยู่นะก็ไม่ทันนะ
เออมันผลักผมโง่ด้วย
เฮ้ยเราสูเห็นนะ
ได้ป่ะพี่
ไม่ได้
วันเนี้ย
ไม่ได้ว่ะเฮียมันมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเยอะจัด
ที่ไปบังได้บัง
ตายนะเว้ยกูตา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 ย
บังนั่นแหละ
เขาเร็วมากโทษเหรอพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้มังกรได้มังกรได้มังกรทำเว็บกลางก่อนดิทำเว็บกลางนะ กูตายนะ
พี่ตัดป่าแดงผมตัดป่าแดงผมไปให้หมดเลยก็ได้พี่เกม
เอลสูเจ็บนะเว้ยต้องรี
มีแถบข้างหน้าปะวะ
ย้ายมันเข้าเอลนะก่อน มันข้ามคืนไม่ได้
ไม่มีนะ
อ่าใช่เลย
ให้ไม่ให้เคลียร์เฮียไม่ให้ดิสแท็บเจ็บแน่
ไล่พี่ไล่มัน
ผมมีคลองแล้วเว้ย
เปิดกลางได้นะเว้ยรวมกลางเปิดกลางได้นะ
เฮ้ย
ฉี่
เฮ้ย
ฝั่งแล้วฝั่งแล้วเฮ้ย
ดูบนให้
เฮ้ยคิซี่ฟิกยกว่ะไอ้สัตว์
ไม่โห
เจ็บเยอะมันเจ็บเยอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดับเกม
เฮ้ยที่มันจะตายจะตาย
แค่เหลืออยู่ทีเดียว
คือดาร์กพี่ปล่อยเลยใช่ปะ
1,500นะเว้ย
ยัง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 อยู่ยังอยู่
เฮลโล
เราเว็บหน้าเราเว็บหน้าออก ไม่โดน
เกือบตายเนี่ย
ไม่ขี่มาแล้วเว้ย
ดีว่ะเฮ้ย
ขี่ซ้าย
มาเล่นเลยพี่
เนี่ยตากูหมดเลยได้อยู่
มาดิ
ป้อมเลย เฮ้ยมันเอา
บนมาให้
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปทำล่างนะ
เอลสูเจ็บเอลสูเจ็บ
ออกไป
เอ้า
มีออบเจกต์นะเว้ยบนอ่ะมังกรอ่ะ
ห้องมาอยู่กลาง
อ๋อมีติดตัวนี้ว่ะ
เดี๋ยวผมจะล่างนะผมจะล่างนะครับ
เกี่ยวบนมาให้แล้ว
กูกดดัน
เฮ้ยเอาล่างมา
จะตายว่าตายไปจังวะ
ข้างล่างมานะ
เอา
โอ้โหเย็ดแม่แล้วไม่โดน
ตรงกลางก็มาวะ
เฮีย กูเล่นเยอะไม่ได้แล้วว่ะเล่นเยอะไม่ได้แล้วว่ะ
เอาออกตีกลางนะเว้ย ได้กลางได้กลาง
เอา
ที่นี่ก็มั้ง
ให้ปาไหวปะ
เฮียตายเลยเหรอวะ
ฟิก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  ฉี่ฟิกไปแล้วนะฟิกฉี่ไม่มีท่าเท่นะ
เจ็บ 7,000ในเฮีย พอแล้วบอกว่าไอ้เหี้ย
ไม่มีท่าทีทีไม่มีท่าที
เฮ้ยมาด้ามฝั่งแล้วมาด้ามฝั่งแล้ว น้ำตาล
เคลียร์แล้วถอยมาเลยเคลียร์
กล้ามาปะ อีกล้าโดน เอาได้ปะน้อง
โอ้เมื่อกี้เยี่ยมดิสผมเป็นอะไรไม่รู้แม่งบั๊กพี่ออกนะ
เฮ้ยเออ
เฮ้ยหอกหอก
ออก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 ต้องออกต้องออกต้องออก
ผมมันตีไปแล้วผมมันตีไปแล้ว
ไปใหญ่มาเดี๋ยวยุ่งไอ้เหี้ย
กูไปทำบนกูไปทำบนกูไปทำเอ้ยล่างกูไปทำล่างกูผิด
พี่เกมตัด
ผมแรงมากเลยนะเว้ย
แดง
คุมซ้ายนะ
ไอ้ฉี่ไม่อยู่ฉี่ไม่อยู่
ยิงล้มหมดอ่ะ
ฉี่ไม่อยู่
เปิดเล่นได้แล้วเว้ย
มันซ้อนทันแล้วนะมันซ้อนทันแล้วนะ
เปิดไปเลยเปิดไปเลยหอกหอกหอก
ค่อยๆค่อยๆ
เปิดมาดับฟิก
ทิกเกอร์เยอะอะ
ไล่อยู่ไล่อยู่มีเอามังกรได้นะ
มาดับฟิกมาดับฟิกเกอร์
มังกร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 ไล่ไล่
เวลา27 วิป่ะ พี่เบิร์ดนะ
รอซ้อนอยู่
มันมีหลอดข้างบนอยู่ไหม
ยังไม่ไป
ใช่
ผมจะปิดบนนะ
เข้าสามทางได้เลยนะเว้ยเวฟเข้าชนอ่ะ
ขอแดงไว้นะ
คนเยอะว่ะ
บนสองบนสอง
ล่างมากลางมาอีกลางเคลียร์
เอลสูครึ่งหลอดเอลสูครึ่งหลอดตัดกูได้ตัดกูได้
พวกนี้พวกนี้ พวกนี้มี
ระวังโดนสามเล่นนะเว้ย
ฝั่ง
มาดับ
เอา
สั่งแล้วอะ
เฮ้ยมันงัดว่าวมันงัดว่าว
งัดแล้วงัดแล้วงัดแล้ว
เอ้ยหอกหอกโดนเฮ้ยไม่
เยี่ยมร่วง
มีแค่นี้ก่อนดิแค่นี้ก่อน
มาดามมาดาม
ถอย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 ต้องถอยต้องถอยต้องถอย
เข้าว่ะต้องเข้าว่ะ
ที่หลอดซิดดักก๊อตเลยก๊อตเลย อย่าตาย
พี่เมย์มันจะใส่พี่มันจะใส่พี่มันจะใส่ เปิดสิแล้ว
เฮ้ยแม่ตีแล้วแม่ตีแล้ว
ไอ้กูมีล็อกคิวนะเว้ยกูคุยไม่ได้
กันได้กันได้กันได้พี่
แค่ไหนมันแค่ไหน
ไหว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 
แต่เอ้ยมันมั่ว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 
เฮ้ยหอกโดนเอวสุหอกโดนเอวสุหอกโดนเอวสุ
สวยสวยออกเฮ้ยออกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่สลิปจะแตกพี่พี่เกมจะตาย
เกอร์ฟิกเกอร์
ดูให้กูดูให้กูดูให้กูดูให้ดูให้
เอาขวาเอาขวา
เอ็กซี่เอลสู่อีกแล้วนะ เล่นขวาต้องเล่นขวาต้องเล่นขวาต้องเล่นขวา
ใช่ใช่ใช่ก่อนจะเกิดแล้วพี่เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
ไอ้กล้ากูให้กูเห็นให้มันเห็นกูคนเดียวให้มันเห็นกูคนเดียว
ไอ้นี่
ยังไม่เดิน
มาแล้วมาโอ้ยพลาดอะไรวะเนี่ย
เห็นน้องไม่เป็นไร
ยังมันยังมาแล้ว
มามามาพี่มา
กูเปิดได้เลยป่ะพร้อมป่ะ
ถ้ามัน เปิดเลยเปิดเลยพี่รอจับเลยแต่ถ้ามันมา
แล้วมีคนโตนะ
แต่ถ้ามันมา
มันน่าจะฝั่งนะเว้ยมันน่าจะฝั่งทางเรา
พี่โฟกัสคนนะมันสั่งก๊อตไม่ได้มันสั่งก๊อตไม่ได้อยู่แล้วพี่
เขาไม่ได้แล้วเหรอ
ตีเลยตีเลย
กูโฟกัส object นะเว้ย
ได้ละอุ้ย
ได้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 
เฮ้ยพี่พี่พี่แป๊บนึงเอวสูบแม่ง ออกเลยออกเลยออกเลย
เฮ้ยหอกโดนเอวสุหอกโดนเอวสุ
ผมออกนะผมโลจัดเลย
กูต้องออกกู
ต้อง
เดินออกไปออกไปออกต้องออก
ต้องออก
ออกเลยออกเลยออกเลยพี่ เออว่าทำแบบ
จังหวะเมื่อกี้กูล็อกได้
เหี้ยกูรักเขากูตายเองสัตว์
ได้อยู่ไม่เป็นไร สวย
เสียกลาง
ตายฟรีด้วย ตายสวยอ่ะ
ไป
กูไม่ล็อกชิวนะเว้ยเกมระวังโดนนะเว้ยเกมกูไม่ล็อกชิว มันไม่กล้ากู
เฮ้ยพี่พี่ เออพี่
กูเยอะกูเยอะ
ยิงฟรีได้ถอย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 
ไม้สัตว์
อันนะ
เชีย
ได้ฟรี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 
ผมได้แหลกปะวะพี่เกมไปดูหน่อยพี่เกม
ตรงนี้สามตัวตรงนี้สามตัวน้อง
ล่ามีตัวเดียวนะเว้ยน่า
เห็นสามตัวนะ
มีตัวเดียวอ่ะถ้ามีอ่ะ
จะตัวเดียว
มันยังไม่กลับนะมันยังไม่กลับนะสามตัวยังอยู่นะ
เอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ฟรี
เฮ้ยเหี้ยถ้ามึงบวกชนะเผื่อจบได้เลยเนี่ย
ข้างในก็ได้นะ
แต่กูเสียกลางด้วยแต่กูเสียกลางนะเสียกลางป้อมเดียว
เฮ้ยพี่เล่นไปพี่เล่นไปผมบวกชนะ พี่
เกม
ไล่ดิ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 ไล่ต้องหาต้องหาต้องหา
ต้องหาต้องหา
โอ้โหพี่
อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
พี่คิดไม่เข้าป้อมว่ะ
โอ้ยทุเรศแล้วว่ะกินไม่เข้าว่ะ
อ้าว อีหายละ
มาอีก wave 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 มาอีก wave
เล่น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 ต่อเลยเล่นต่อเลยแค่กูจะตาย
กลางไม่เกิดกลางไม่เกิดเล่นดีเล่นดีต้องเล่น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 
ซีที่มันจะตายแล้ว
ทันทันทันจบแล้ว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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ไม่จบ
เนี่ย เออสวยพี่
สวยพี่แต่ตอนนี้พี่ไปจบได้ผมว่าไหว4-4 4-2 4-2ไหวคิวพี่
เกิดกูเกิดกูเกิดกูเกิด
พี่เกมมีกอเกิดด้วย
เออเออ
ไม่มีแล้วน้องพี่เสียก็เกิดพี่มีแต่
เฮ้ยไปอยู่ว่ะ
เอาใช่เหรอเกี่ยวเลยพี่เกี่ยวเลยพี่ จัดไป4-2
ไปเมียนตีปะเนี่ย
มีแต่ได้
น่าจะมีนะ
เฮ้ยมาดามมาดาม
ไปเลย
ผีเกิดว่ะ
เอาป้อมก่อนนะพี่โฟกัสที่ป้อมก่อน
เอาป้อมมาป้อม
ป้อมกันป้อมกันเอาป้อมกัน
ลองฝั่งเอาไป
โฟกัสเลยพี่
เฮ้ยฟิกนัดกู
ป้อมเลยพี่ โฟกัสป้อมก่อนโฟกัสป้อมก่อนแล้วก็
อยู่ตีอยู่
คน
เฮ้ยโดนฝังไอ้เหี้ย
ไอ้กู
ทำไมทำไม
ล็อกฉีกูล็อกฉี
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่เกม
เล่นเลยพี่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย4-3ยังไงก็ไหว
ตีนะ
สีอ่ะ
คิว
สีอ่ะมันโดนล็อกอยู่
พี่ เกมพี่
เอ้ย
เออ
ดูดูยิงอยู่
ป้อมป้อมป้อม
จบ
แรง
ป้อมป้อม
จบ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 
แรงแรง
จบตัว